นี่เนี่ย
อันนี้
ของหลวงพ่อ
คุณน้าคุณน้าดูแลอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาเป็นคนวัดระฆังนี่เคยเคยอยู่กับหลวงพ่อเที่ยงด้วย
อ๋อจ้ะจ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะโอ้เป็นเป็นเป็น
ถามได้ ผมเคยถวายน้ำน้ำน้ำปานะท่านเนี่ย
เป็นโชคดีของผมเลยนะ อ๋อครับ
นี่หลวงรูปหล่อหลวงพ่อเที่ยง
อันนี้อันอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเที่ยงอันนี้เป็นไม้
ใช่ อันนี้ ไม้พระอุโบสถ วัดระฆังไปเลยไปเรียนร้อยปีก็ซ่อมโบสถ์แล้วหลวงพ่อเขาเลยเอาไม้นี่มามาแกะ
อ๋อ หลวงพ่อเที่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ นี่นี่นี่วัตถุมงคลของท่านมันเลยมีระฆังแล้วก็มีพระผงพระผงนี่ก็เป็นผงพระอุโบสถที่ที่ที่เป็นเรือนร้อยปีที่เป็นอิฐสีแดงท่านมาบด
อืม อ๋อจ้ะ
มาบดแล้วแล้วก็มาพิมพ์เป็นพระขึ้นมา
จ้ะอันนี้เป็นชุดของหลวงพ่อเที่ยงเนาะ
ใช่เห็นเห็น
อันนี้มีปีผมเห็นมีปีหกสี่หกสาม
เห็น เห็นเห็นเห็นเป็นพระใหม่ไม่ใหม่นะครับแต่มวลสารเก่า
ไม่ใหม่ ใช่ครับไม่ใหม่ไม่ใหม่
เพราะว่าหลวงพ่อท่านชอบรอยตามหลวงพ่อโตแบบ ไปที่ไหนเนี่ยท่านท่านจะท่านจะตามสืบไปไปนี่ตลอด
อืมครับ
ว่า เพราะอย่างดินดำเนี่ยก็เป็นดินของวัดกลางคลองข่อยโดยที่ราชบุรีที่ที่วัดที่หลวงพ่อสมเด็จพระจันทร์โตไปนี่ในสีดำเนี่ยแล้วมีมีผงพญาไม้งิ้วดำด้วยที่ที่ชัยภูมิมีมีท่าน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 ไปขุดเจอไม้เนี่ยเนี่ยได้ไม้ไม้งิ้วดำแล้วขึ้นมาจากน้ำใช่ใช่รุ่นรุ่นแรกเลย
อื ม อืมครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเที่ยงเนาะ อ๋อ อ๋อหลวงพ่อเที่ยง
รูปหล่อหลวงพ่อเที่ยงรุ่นแรกที่ที่คณะสี่เขาจัดทำขึ้น
อืมครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้อันนี้หนึ่งห้าหนึ่งไงของของของวัดระฆังปีนี้แหละ
อ๋อร้อยห้าสิบเอ็ดปี
ใช่
อ๋อ
ร้อยห้าสิบเอ็ดปี
โหผมมาตรงนี้นี่ผมโชคดีมากเลยเนี่ย
อ่านี่นี่นี่รูปหล่อ
ปกติผม ครับ
พวกพวกนี้ก็เป็นเหรียญเหรียญเงินนี้เหรียญเจ็ดเซนอันนี้เหรียญสี่เซน อันนี้ก็เป็นพระผงชุดห้าพิมพ์ของวัดระฆัง
อืม
เนี่ยพระผงห้าห้าพิมพ์ แต่แต่รูปเหมือนนี้ยังไปเช่าในพระอุโบสถได้ นี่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 เข้าพระเอาออกไปไปโชว์หรือไปไหนเมื่อวานนี้เห็นผมมันมีเต็มเลย
ต้น อ๋อ
นี่ของหลวงว่าที่ยังไงฉมังรู้ว่ามีประสบการณ์เนี่ย
อืมอันนี้เป็นรุ่น
รุ่นรุ่นหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งเมื่อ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 ปีปีที่แล้ว
ปีเออปีที่แล้วแต่ว่าแต่ว่าพระองค์เล็กเขายังไม่ได้ไม่ได้ออกมาเพราะเขาเขาจะต้องทำทำตู้เพราะว่าตอนนี้ก็เขาเอามาเช่าเนี่ยพระอุโบสถไง
อืม
ไม่ให้ฆราวาสไปยุ่งมีแต่พระอย่างเดียวที่ที่จะนั่งเช่าได้
อืม อ๋อครับ
บุคคลภายนอกไม่
อันนี้เป็นพิมพ์คะแนน
เออ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ใช่นี่พิมพ์ก็มีเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์เจดีย์แล้วก็พิมพ์ละพิมพ์ฐานแซมอะไรหลายๆพิมพ์อ่ะ
ใช่อ๋อครับ
ครบทั้งห้าพิมพ์ไอ้อันนี้ถ้าพิมพ์พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนี่ยมันสามร้อยถ้าถ้าพิมพ์อื่นก็สองร้อยสองร้อยสองร้อย
อ๋อครับผม
ถ้าถ้าเหรียญเงินใหญ่เนี่ยห้าพันแค่สี่เซนเหมือนเหมือนร้อยปีย้อนยุคหลวงพ่อโตจะกลับหน้ามาอีกด้าน
อ่า อ๋อครับผม
อันนี้อันนี้เจ็ดเซนนี่สองพันเอง
อืม
ก็สวย
อันนี้รุ่นนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นเป็นเนื้อนวโลหะ
อ๋อเป็นนะว่าโลหะ
มีเนื้อทองผสมอ่า
ร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะ
ใช่เนื้อเนื้อทองผสม
ชุดนี้เป็นร้อยห้าสิบเอ็ดปี
ใช่ นี่ร้อยห้าสิบเอ็ดปีอยู่
อืมครับ
ห้าสิบหนึ่งเนี่ย
อันนี้สี่ห้าชาตการ
เออสองร้อยสิบสี่ปีเกิดหลวงปู่โต
อ่า
มีก็มีเกจิดังๆเช่นหลวงปู่หมุนก็มาพุทธาภิเษกด้วยรุ่นรุ่นรุ่นนี้จะดังมีราคานะ
ปีปี อืม อืม
องค์เล็กอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ราคา สองพันห้าร้อย แต่ก่อนเช่าองค์แค่สามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเอง
อ๋อครับ
ถ้าเป็นเงินก็ห้าร้อยเนี่ยเนี่ยก็มีนี่
อืมอันนี้เป็นสองร้อยสิบสี่ปีชาตการปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เออ เออ
ครับผม
นี่หนึ่งห้าหนึ่งก็จะมี
หนึ่งห้าหนึ่ง
นิ้วหนึ่งพระตั้งหน้าโน้นรูปหล่อสามนิ้วอันนี้นี่เนื้อผิวไฟเดิมอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อลมดำเนื้อผิวอันนี้นี่เสาห้าปีสามหก
รูปหล่อรูปมือ อ๋อครับ อันนี้เสาห้าสามหกกับ
เออ
อันนี้ก็เสาห้าสามเก้า
ใช่ ก็ก็มีก็มีเสาห้ารุ่นสองแต่แต่ว่าทำพระเล็กๆคะแนนให้ให้ผู้หญิงให้ผู้หญิงกับเด็ก
เสาห้า ปกเป็นปกโพ
เออให้คอให้ให้เด็กห้อยคอพอพระองค์ใหญ่เด็กๆเล็กห้อยไม่ได้ก็
อืม อืม
เป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นรุ่น อันนี้ถ้าไม่ได้คุณน้านี่แย่เลยนะเพราะว่าคุณน้านี่ท่านอยู่กับหลวงพ่อเที่ยงมานะครับนะ
อ่า อยู่
ท่านอยู่กับหลวงพ่อเที่ยงมานะ
นาน
จนกระทั่งหลวงพ่อเที่ยงเนี่ย
สมัยเป็นเด็กอ่ะ
หลวงพ่อเที่ยงเนี่ยท่านมรณภาพไปนะครับ
เออแต่ก่อนท่านไปตามวัด
อันนี้รุ่นนี้เป็น
อันนี้
ร้อยยี่สิบสองปี
เออร้อยยี่สิบสองปีสามเจ็ดไง
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยเนี่ยโอ้โหผมโชคดีมากเลยนะเพื่อนๆผมมา
เจ็ด พระพวกนี้ไม่ไม่มีอันนี้เป็นเป็นชุดห้าห้าพิมพ์ไงแล้วก็อันนี้อันนี้ชุดแยกมาเป็นเป็นพิมพ์เดี่ยว
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีอันนี้พิมพ์หยดน้ำเป็นนวะ
ครับ
แล้วแล้วก็ยังมีพิมพ์สี่เหลี่ยมเป็นเงินเป็น นั่นอีกหลายอย่าง
อืม เนี่ย
มีมีบ้างไหมสะสมไหมบ้าง
มีครับมีครับ
อ่าเก็บ
ผมพอมีพอเก็บไปอยู่ผมศึกษาอยู่
ตอนนี้ตอนนี้เรามาเช่าเนี่ยองค์ละร้อยองค์ข้างนอกขายห้าอยู่ห้าร้อย
อืมครับผม
อืม อันนี้ร้อยสิบแปดปีแล้ว
อันนี้ร้อยสิบแปดปี
ปีสามสามสองสามสาม
สามสามสองร้อยสามสิบสาม
อืม กระดังเนี่ยรุ่นนี้คือเป็นพระที่อยู่ในอภินิหารของหลวงพ่อคือว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่วัดระฆังไฟไหม้เมื่อปีสิบเจ็ดสิงหา
ครับ
สองห้าสองห้าสามสี่ไฟไหม้แล้วก็พระอื่นคอหักไปเลยหลวงปู่โตจะเป็นเป็นเหรียญเล็กๆเลยไม่
ครับผม
ไม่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 ไหวจริงเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืมครับผม
หลวงปู่โตนั่งต้านต้านเนี่ยมีมีมีเด็กเกตไฟมาก่อนแต่ว่าท่านองค์ท่านไม่ไม่หักไม่อะไรเลย
ครับ
ไฟเป็นพันองศาที่แบบ เผาผลาญตึกไม่ไม่สักลงอ่ะ
อ๋อครับผมนี่คือปี
ก็คือแสดงอภินิหารเออ
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รุ่นร้อยสิบแปดปี
ใช่รุ่นนี้มีอภินิหารแล้วก็รูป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 ที่เป็นอะไรนะเป็น
พิมพ์คะแนน
เป็น รูปที่เป็นโปสเตอร์เล็กๆอ่ะไม่ไม่ไหม้ไฟไม่ไหม้ไฟเออคนเก็บไปห้อยคอกันเต็มเลย
อ๋อ ไอ้โปสเตอร์ไม่ไหม้ไฟอ๋อ เขาก็เลยเรียกกันว่ารุ่นอภินิหารร้อยสิบแปดปี
อภินิหารจริงๆเออ
ครับอันนี้เป็นรุ่น
หลวงพ่อนั่งต้านไฟเนี่ยผมขนลุกเนี่ยพูดไปเนี่ย
อืมอืมใช่
ขนลุกไหม
อันนี้คุณนะคุณนะท่านขนลุกจริงๆนะฮะเนี่ยเนี่ยขนลุกจริงๆนะเนี่ยไม่โกหกนะครับขนลุกจริงๆนะเนี่ยดูดิ
เออ ไม่ไม่กดจริงๆนะไม่ใช่เล่นนะเอ อเนี่ย ผมผมนับถือมากเนี่ยไปบางขุนพรหมยังไปเช่ามาเลย
ครับ ครับ อ๋อครับผมครับผม
นี่นี่
อันนี้เป็นรุ่น
อันนี้อันนี้เป็น
ร้อยแปดปี
เออเป็นปางนั่งเทศเขาก็
ครับ
เขาก็ทำทำซุ้มทำกรอบไม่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 มีรุ่นอะไรทำ
อ๋อ
ถือว่าเป็นรูปเก่าของวัดระฆังปี
สวย ครับ อันนี้เป็นรุ่นร้อยแปดปีนะครับพศสองพันร้อยยี่สิบสาม
อ่า สองสาม สองสามอันนี้นี่เนื้อเนื้อถ้ำชาตะกั่วถ้ำชา
นะครับ อืม แต่เดี๋ยวเนื้อตะกั่วถ้ำชานี่หายากนะ
เออยาก
หายากครับ
หายาก
หายากมาก
และนี่ยังร้อยยี่สิบสองอยู่ไง
ๆอ่า สอนปีสองพันร้อยสามสิบเจ็ด อันนี้เป็นเหรียญโลหะ
แล้วกันนี่ รุ่นสุดท้ายนี่คือร้อยปีรุ่นแรกเลย
อันนี้เป็นร้อย ร้อยแปดปีนะใช่ไหมฮะ
อ่าทำที่เป็นที่ระลึกบางทีก็แจกพระผู้ใหญ่แจกอะไรที่ที่มานั่งลงปกลงอะไร
อืม โหนี่โชคดีมากเลยนะครับทุกท่านคือเราได้มาเห็นกันนะ
พอพระอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ไม่ได้เช่าคือเป็นพระที่ลงปกที่เขานิมนต์มาแล้วก็
เนี่ยครับ
แจกเป็นของขวัญได้
บางรุ่นเนี่ยทางหนังสือเนี่ยไม่มีนะครับ
เออใช่
หนังสือไม่มีนะแต่ทางวัดนี่เขาเก็บไว้หมดนะครับ ทางวัดนี่เก็บไว้หมดนะ
ทำตอนนี้ก็ทำมีพิพิธภัณฑ์เลย
เพราะฉะนั้นเรามาศึกษาจากวัดได้เลยนะครับ
อ่า
เอ่
ในในนี้ไม่ไม่มีเซียนของจริงจริงแท้ๆเทเทปอดเซียนเลยพูดง่ายๆใช่
อ ไม่มีเซียนอันนี้ของจริงนะครับไม่มีผลประโยชน์นะ อันนี้คือของวัดแท้ๆเลยนะครับไม่มีนอกไม่มีในไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไม่มีพาณิชย์นะครับ
อืมไม่มีใช่ เนี่ยรูปภาพก็หลวงปู่หินที่เป็น
เนี่ยทุกท่านจะสามารถเห็นได้หมดเลย
อืมเห็น เนี่ยร้อยปีปีหนึ่งห้าไง
อ่า
ในหลวงพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาด้วยมาที่วัดระฆังตอนนั้นตอนนั้นซ่อมหอพระไตรปิฎก
อ่า อันนี้ของแท้ๆเลยนะครับเราสามารถตรวจสอบได้เลยนะ
อืม คือกล่องจะเป็นคอสโมข้างหลังนะ
ครับ
กล่อง
อันนี้
กล่องยังขายได้เลยเป็นพันๆ
อันนี้ ช่อง Pice Chanel สืบจากพระเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับวันนี้เราได้มาเจอกับคุณนะท่านนี้นะท่าน ท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง phrasomdej ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็น เป็น
พอ
ผู้ศรัทธาท่านหนึ่งของหลวงปู่เที่ยงนะครับ
เออ ใช่ รับรับใช้ท่านคอยไปเอาเอาน้ำเอาน้ำรากรากรากบัวมาถวายท่านตอนตอนท่านไปตรวจภาคคณะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังขอ อืมโอเคนะครับ เนาะ
ท่านเป็นเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดไง
อืมครับ
เจ้าคณะภาคสิบเอ็ด
โอเคนะครับเพื่อนๆ
หลวงพ่อเที่ยงเป็นพระมีเมตตา
โชคดีมากเลยนะครับสำหรับวันนี้
เมตตา
ครับ
คือพระ